สวัสดีครับ ผมเอกวรัญญูมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย หลังจากที่จอมพลป.พิบูลสงครามได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราแล้วนะครับ บ้านเมืองก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคเผด็จการ คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกับท่านผู้นำจะต้องถูกกำจัดออกไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันครับ
ย้อนไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยแบ่งเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายเสรีไทยที่สนับสนุนสหรัฐ กับฝ่ายโปรญี่ปุ่น ซึ่งฝ่ายเสรีไทยนั้นนำโดยนายปรีดีพนมยงค์ ขณะที่ฝ่ายที่สนับสนุนญี่ปุ่นนำโดยจอมพลป.พิบูลสงคราม น่าสนใจว่าแม้สงครามโลกครั้งที่สองจะยุติลงแล้ว แต่จอมพลป.ก็ยังเคืองแค้นขบวนการเสรีไทยไม่ต่างจากในอดีต
เพราะว่าในช่วงสงครามโลกที่สองนั้นคุณต้องอย่าลืมว่า ก็รัฐบาล เข้าร่วมกับ เยอรมันอ่าญี่ปุ่นนะครับประกาศสงครามกับอังกฤษสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะนะครับคนกลุ่มหนึ่งก็ไปจัดตั้งเป็นกระบวนการเสรีไทยถามว่าทำไมทหารเสรีไทยกับรัฐบาลทหารไม่เห็นพ้องต้องกันก็ทั้งคู่ขัดแย้งกันตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ญี่ปุ่นบุกเข้ามาแล้ว พวกเสรีไทยจะไปสู้กับญี่ปุ่นฝ่ายทหารคิดว่าการรบกับญี่ปุ่นนั้นก็ รบไปก็สิ้นชีวิตคนไทยเปล่าๆคุณจะเอากองทัพไทยเอาเยาวชนทหารไทยเอาพลเมืองไทยไปรบกับกองทัพญี่ปุ่นหรือ
ทั้งนี้ขณะที่จอมพลป.ได้ขึ้นสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีรอบสองโดยการช่วยเหลือของจอมพลผินปรากฏว่ากลุ่มขบวนการเสรีไทยและฝ่ายเคารพศรัทธานายปรีดีหลายคนก็ยังอยู่ในวงจรการเมืองไทยเช่น กลุ่มนักการเมืองภาคอีสานนำโดยนายทองอินภูริพัฒน์นายเตียงสิริขันธ์นายฟองสิทธิธรรมนายถวิลอดุล บุคคลเหล่านี้เป็นที่ต้องการตัวของรัฐบาลมากแล้วโอกาสของรัฐบาลก็มาถึงเมื่อสสอีสานกลุ่มของนายเตียงสิริขันธ์ได้เข้าร่วมกู้เอกราชให้ประเทศลาวกลายเป็นช่องให้ถูกรัฐบาลใส่ร้ายว่านักการเมืองกลุ่มดังกล่าวมีความประสงค์ที่จะแบ่งแยกดินแดนภาคอีสานออกจากประเทศไทย ซึ่งการแบ่งแยกดินแดนถือได้ว่าเป็นการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งได้บัญญัติไว้ว่า พระราชอาณาจักรไทยนั้นจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวจะทำการแบ่งแยกมิได้นำมาซึ่งการไล่จับกุมสสกลุ่มนี้และคนใกล้ชิดโดยที่นักการเมืองบางคนอาทินายจำลองดาวเรืองนายทองอินภูริพัฒน์นายถวิลอุดลและดรทองเปลวชลภูมินั้นหลังจากถูกจับตัวไปแล้วก็เสียชีวิตอย่างปริศนาขณะอยู่ในรถผู้คุมขัง โดยทางตำรวจอ้างว่าผู้ต้องหามีโจรมาลายูมาชิงตัวระหว่างการต่อสู้มีลูกหลงไปโดนผู้ต้องหาจนเสียชีวิตสร้างความคลางแคลงใจต่อสังคมเป็นอย่างมาก
แต่คุณอย่าลืมว่าในฝั่งของตำรวจนั้นคนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยดูแลกรมตำรวจก็คือท่านพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์คนรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง ก็ต้องบอกว่าฝั่งของรัฐบาลยุคนี้เป็น มีภาพที่ สีดำภาพมืดเป็นยุคทมิฬที่หลายคนเป็นยุคมืดยุค ทมิฬเพราะว่าใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการปราบปรามศัตรูฝ่ายตรงข้าม ก็เป็นที่พูดกันว่าพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็น เป็นนายตำรวจที่ ใช้อาจจะเป็นจุดกำเนิดของการทำวิสามัญฆาตกรรมที่เราชอบพูดกัน คุณอย่าลืมนะครับการทำวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยเป็น ก็เป็นหน้าสิ่งที่เป็นหน้าเหลือเชื่อเหมือนกันว่าเรื่องนี้เป็นพฤติกรรมที่ มีการปฏิบัติอย่างแพร่หลายอยู่ในสังคมไทยอยู่พอสมควร คือปกติตำรวจสมัยก่อนก็คงไม่ถึงขนาดนี้นะแต่ ท่านพลตำรวจเอกเผ่าก็สร้างธรรมเนียมประ ประเพณีปฏิบัติแบบนี้ขึ้นมา เพราะท่านเชื่อว่าพวกผู้ก่อการร้ายนะพวกโจรใช่ไหมครับ คนทำความผิดบางกลุ่มเนี่ยเป็นคนที่ทำไม มันไม่สามารถจะไปเปลี่ยนใจเขาได้ จับตัวมาติดคุกก็ยิ่งทำให้เป็นโจรหนักไปกว่าเดิมอีก
น่าแปลกใจว่าสสอีสานกลุ่มนายเตียงสิริขันธ์และนายฟองสิทธิธรรมไม่น่าจะก่อการกบฏได้เพราะไม่มีอาวุธสำหรับทำการ
คือข้อกล่าวหาที่ว่า นักการเมืองอีสานจำนวนหนึ่งจะแบ่งแยกอีสานไปรวมกับลาว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะภาคอีสานประชากรเยอะกว่านะฮะแล้วก็มีแล้วก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า กบฏแบ่งแยกดินแดนภาคอีสานนี่มันออกออกในเชิงใส่ร้ายป้ายสีซะมากกว่า ที่จะมีที่ที่จะมีกระบวนการแบ่งจริงๆแล้ว ภาคอีสานก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะฮะ นครราชสีมาคือโคราชเนี่ยนะฮะ อยู่กรุงเทพมาเวลาช้านาน นะถ้าจะแบ่งแยกโคราชไปไปไหนไม่รอดนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีปัญหาแล้วยิ่งยิ่งกว่านั้นก็คือว่า ภาคอีสานไม่ใช่ลาวทั้งหมดนี่ พวกสุรินทร์ศรีพวกสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นเขมร ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ย มันคงยุ่งนะถ้า คงคงเป็นไปไม่ได้ฮะมันแล้วพวกนี้ก็อยู่ในไทยอยู่ภายใต้ไทยมาเวลาช้านาน นะครับผมคิดว่าดังนั้นเนี่ย กบฏแบ่งแยกดินแดนไม่ใช่ตัวเออไม่ใช่ตัวจริงแต่ว่าเป็น เหมือนกับเป็นผีที่รัฐบาลสร้างขึ้นมา
ทั้งนี้ระหว่างที่มีการไล่จับกุมตัวนักการเมืองซึ่งนายปรีดีพนมยงค์จอมพลป.ได้ประกาศผ่านวิทยุว่าขณะนี้มีผู้ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองคบคิดกันเพื่อทำกบฏ รัฐบาลพยายามชักจูงคนเหล่านี้ให้กลับมาช่วยกันสร้างชาติแต่ไม่เป็นผล การนองเลือดเป็นหนทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้เสียแล้ว รัฐบาลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำทุกอย่างเพื่อความสงบของประเทศและรักษาไว้แห่งรัฐธรรมนูญอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศ
ในสมัยนั้นนะครับรัฐธรรมนูญดูจะเป็นแค่เครื่องมือสำหรับกำจัดศัตรูของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเท่านั้นโดยไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นที่ท่านจอมพลป.เคยกล่าวอ้างแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ตัวผมและทีมงานรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ เสรีไทยเป็นขบวนการใต้ดินที่ดำเนินการระหว่างสงครามมหาเอเชียบูรพาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สองมีวัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านการรุกรานของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น รักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติไทยสำหรับขบวนการเสรีไทยนั้นกำเนิดขึ้นในวันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อกองทัพญี่ปุ่นยกทัพเข้ามาทางด้านทิศตะวันออกและยกพลขึ้นบกที่อ่าวไทย โดยความยินยอมของจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรี ขบวนการเสรีไทยแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มในประเทศนำโดยนายปรีดีพนมยงค์ขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคลัง กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มคนไทยในสหรัฐอเมริกานำโดยหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช อัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการไม่ยอมส่งคำประกาศสงครามต่อสหรัฐอเมริกาและถือว่าการประกาศสงครามนั้นไม่ใช่เจตนาของคนไทย กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มคนไทยในอังกฤษนำโดยนักเรียนไทยณมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระราชินีในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดและราชินีกูลอีกหลายพระองค์และต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อังกฤษได้รับสมาชิกเสรีไทยเข้าเป็นกำลังพลร่วมในกองทัพอังกฤษ ช่วงที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีการดำเนินงานของกลุ่มทั้งสามไม่ค่อยประสบผลสำเร็จมากนัก เพราะขาดการประสานงานร่วมกันเนื่องจากถูกขัดขวางโดยจอมพลป.ที่ยืนอยู่ข้างญี่ปุ่นมาตั้งแต่ต้นเนื่องจากมีแนวคิดชาตินิยมและเชื่อว่าเอเชียสามารถเอาชนะชาติตะวันตกได้ แต่เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลความร่วมมือระหว่างเสรีไทยด้วยกันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติ ฝ่ายเสรีไทยได้เข้ามามีบทบาทต่อการเมืองไทยเป็นอย่างมาก โดยนายปรีดีพนมยงค์หัวหน้าเสรีไทยได้ขึ้นเป็นถึงนายกรัฐมนตรีปกครองประเทศ ขณะที่สมาชิกคนอื่นๆก็เข้าไปเป็นสสทำงานในสภา ทั้งนายทองอินภูริพัฒน์ นายเตียงสิริขันธ์นายฟองสิทธิธรรมนายถวิลอดุลแต่เมื่อพลโทผินทำการรัฐประหารในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และแต่งตั้งให้จอมพลป.ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีกลุ่มเสรีไทยก็ค่อยๆถูกลดบทบาทลง เพราะจอมพลป.นั้นไม่ถูกกับเสรีไทยมาตั้งแต่ครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากแนวคิดที่แตกต่างกันคือเวลานั้นฝ่ายเสรีไทยสนับสนุนฝ่ายพันธมิตรแต่จอมพลป.นิยมฝ่ายญี่ปุ่น ซึ่งความบาดหมางในครั้งนี้นำไปสู่เหตุการณ์กบฏแบ่งแยกดินแดนปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด และมีส่วนทำให้เกิดเหตุการณ์กบฏสันติภาพพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า
ร่างพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่อง ฝากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดัง โคมทองผ่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวงทุกคน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือนลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสถานยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ นิวาย ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังรายศรัทธายื้อฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากฝากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธา ยืนฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จน ฟ้า